สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาดูวิธีการเก็บแมสที่เราใช้แล้วนะครับ ก็ปกตินะครับเราใช้แล้วเราก็จะเอาโยนทิ้งใส่ถังขยะนะครับ วิธี ที่เราทำมานะครับ โยนทิ้งขยะคือเป็นวิธีที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าพูดตามหลักการนะครับ เพราะว่าเราเอาไปโยนทิ้งขยะ เชื้อโรคก็จะยังอยู่กับแมสนะครับ หรือว่าเราไปทิ้งโยนทิ้งขยะอาจจะมีพวกเทศบาลมาเก็บนะครับ แล้วก็ เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคจากเรานะครับ เพราะว่าเราใส่ไปทั้งวันไม่รู้ว่าเชื้อโรคเขาจะ ติดอยู่กับแมสเราหรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับเราก็จะ เวลาทิ้งนะครับ เราก็ใส่ขวด น้ำอัดลมแบบนี้นะครับ พอเวลาเราเอาใส่ไปเต็มนะครับ เราค่อยเอาไปทิ้งทั้งขวดเลยนะครับ วิธีเก็บนะครับ แล้วก็จะ รวบพันกันแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกนะครับทำยังไงครับ คือทำให้เล็กที่สุดนะครับ เพื่อที่ เราจะใส่ในขวดเราให้ได้ปริมาณมากๆนะครับ ก็พันแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นการ ทำให้เชื้อโรคไม่แพร่กระจายนะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถ เอาไปใส่ในขวดได้นะครับ แล้วก็ สามารถเอาใส่ในปากขวดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เชื้อโรคเขาก็จะ ไม่ออกไปไหนครับ เขาอยู่ในขวดนะครับ เดี๋ยวถึงชั่วโมงเขานะครับ หกหรือถึงแปดชั่วโมงครับ เชื้อโรคที่อยู่นี้เขาก็ตายไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อ ถือว่าช่วยสังคมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ